สวัสดีค่ะ มากินข้าวกับยายกับ Camilla ค่ะ วันนี้กินส้มตำ Camilla กินส้มตำของ baby น่ะ เอาช้อนไม่ต้องเอาช้อนวานเอาช้อนให้แม่นะ
What do you have?
อยู่ข้างหลังช้อนเนี่ย ช้อน ขอบคุณค่ะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมากๆค่ะ
เจอข้าวเหนียวลาวน้อยเจอข้าวเหนียว
อืม
ตำไทย จะกลับแล้วยายก็เลยพามากินข้าวค่ะ กินอาหารโปรดของเขา นี่ค่ะ อาหารโปรดของเขาหมูแล้วก็ข้าวเหนียว ตั้งใกล้ๆนี่ค่ะสองอย่างเนี่ย ของโปรดของเขา ของยายก็จะเป็นตำป่า ตำป่าอเมซอน ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์นะคะ ของพี่โอ๊ตของ Camilla แล้วก็ Happy New Year ทุกอันเลยค่ะ
อืม It's my panda.
ผัก ลองกินดูนิดนึง
Radies?
อืม
Er det man kalder radies? Mm.
<laughs> เลียนแบบแม่
Mm.
มันก็จะเป็นหมูค่ะหมูทอด หมักแล้วก็ทอด กลับไปสเปนก็ไปทำ
Ja.
ยายก็จะโรยสตอโรยผักกระถินนะคะ คืนนี้ นอนโซฟา ดูยัง
Mm.
ดิส
Mm.
กินได้ไหม
Radiser.
อืมขมไหม
Ja.
บิล
Absolut. Ja.
อืม ไม่ว่าเหมือนละกวกแตงกวา
Ja.
อืม เรียกว่าเหมือนแตงกวาค่ะ วางสรุปไปโยน วางดีๆคงไม่หรอก แล้วตัวนี้ไม่โดนพริก ไม่โดน รสชาติใหญ่ก็เหมือนเดิมเลยค่ะไม่เปลี่ยน
Salat.
อ๋อ
<clears throat> Salat.
หน่อไม้
Ja.
อืม
Jeg vil schön. <laughs> Ja, mit. Im.
อิ่มแล้ว ไม่หนูต้องสตอ ไม่อยากกินมือ กินมือดีกว่า แม่ก็จิ้มจิ้มอย่างเงี้ยเหมือนแม่ ฝรั่งเรา
Det smager helt vildt godt. Det smager helt vildt godt. Jeg kan virkelig godt lide det.
เออ
Nu vil jeg gerne have Altså,
อร่อยมากเขาบอกนะก็บอกท่านผู้ชมสิคะลูกอร่อยมากๆค่ะ
nej. Så når I spiser ส้มตำ, så kan jeg komme og spise det her. Spiser vi sammen?
ไม่สวยสิ Det smager så godt.
Er ikke skarp.
อืม เช็ดมาหมด อิ่มเราก็พอหรอกก็ ไปดื่มน้ำ อืม อิ่มแล้ว
ลาว
นั่นแหละค่ะเจอกับ Camilla กับยายใหม่นะคะ ร่ำรวยทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ